สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะพามาดูบ้าน ซึ่งอยู่ในซอยประดิษฐ์มนูธรรมสิบ หรือซอยร่วมน้ำใจ ในขั้นตอนการเดินทางนั้น หากคุณอยู่ในซอยลาดพร้าว แปดสิบเจ็ด นะครับ ให้คุณวิ่งตรงไปยังบริเวณท้ายซอย ไปทางแม็กวาลู ซี ดี ซี นะครับ พอถึงทางท้ายซอยแล้วให้เลี้ยวซ้ายเข้าถนนเลียบด่วนนะครับ แล้วก็ตรงไป พอข้ามสะพานไปแล้วเนี่ย อีกประมาณร้อยกว่าเมตรให้คุณเตรียมเลี้ยวซ้ายตรงอาคารสีชมพูตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณทางเข้าซอยร่วมน้ำใจ ถ้าเข้าจากทางนี้เนี่ยระยะทางจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตรถึงตัวบ้านนะครับผม หลังจากเข้ามาแล้วให้คุณเลี้ยวขวา แล้วก็สังเกตด้านซ้ายมือนะครับ มันจะเป็นซอยร่วมน้ำใจแยกต่างๆ อันนี้จะเป็นแยกสาม ส่วนบ้านที่ผมจะพาไปดูเนี่ยจะอยู่ซอยร่วมน้ำใจแยกหนึ่ง อันนี้จะเป็นแยกสองนะครับ โอเค มาถึงซอยร่วมน้ำใจแยกหนึ่งแล้วให้คุณเลี้ยวซ้ายเข้าไปประมาณ ห้าสิบ เมตร จะเจอกับตัวบ้านที่ผมขายอยู่ อันนี้เป็นบ้านหลังนี้เลยนะครับ เป็นทาวน์เฮ้าส์สองชั้น สองหลังติดกัน ผนังกำแพงเนี่ยตีเชื่อมถึงกันทุกชั้นนะครับ ตัวบ้านค่อนข้างหน้ากว้างถึง แปด เมตร สามารถจอดรถในบ้านได้สองคันสบายๆ ต้องบอกก่อนว่าบ้านหลังนี้มีการปรับปรุงซ่อมแซมรีโนเวทแล้วนะครับ สภาพพร้อมอยู่ และก็ต่อเติมเต็มพื้นที่ ทำให้ภายในบ้านเนี่ยจะลึกกว่าทาวน์เฮ้าส์ทั่วทั่วไปภายในบ้านกว้าง แปด เมตร ลึกถึง สิบสี่ เมตร ทาวน์เฮ้าส์ส่วนใหญ่จะลึกเพียงแค่ สิบสอง เมตรเท่านั้นชั้นหนึ่งนี้ก็จะมีห้องครัวและห้องน้ำหนึ่งห้องนะครับ ส่วนเนื้อที่ดินเนี่ยจะอยู่อยู่ที่ สี่สิบเอ็ด ตารางวา หากใครสนใจนัดดูภายในบ้านนะครับ ให้แจ้งล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับ ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยจะเจ้าของบ้านจะสะดวกเปิดบ้านให้ตั้งแต่ ห้าโมงเย็นขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็ขอเป็นสักประมาณ สิบโมงครึ่งขึ้นไปอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งห้องนอน อันนี้เป็นห้องเก็บของ อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้า อันนี้ก็อีกห้องนอนหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้ห้องนอนเช่นกัน ทั้งหมดก็จะมีสามห้องนอน หนึ่งห้องเก็บของ แล้วก็หนึ่งห้องน้ำ ต้องบอกก่อนว่า ศักยภาพในการเดินทางของบ้านหลังนี้เนี่ยค่อนข้างดีเยี่ยมนะครับ อยู่ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกสาธารณูปโภคครบครันนะครับ เดี๋ยวหลังจากดูบ้านหลังนี้เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปดูว่า จากตัวบ้านเนี่ยสามารถเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆโดยใช้เวลาเพียงไม่นานนะครับ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเท่านั้นเอง ในห้องนอนห้องนี้เนี่ยก็จะมีห้องน้ำอยู่ในตัวนะครับ ก็คือห้องน้ำจะอยู่ตรงบริเวณระเบียง โอเคครับ เดี๋ยวพาไปดูกันประการแรกนะครับ ประการที่หนึ่ง เราขับรถผ่านซอยร่วมน้ำใจไป แล้ว วิ่งตรงไปจนสุดทางนะครับ พอถึงสุดทางแล้วเนี่ย ถ้าเลี้ยวซ้ายมันจะไปออกหมู่บ้าน สวน หมู่บ้านสวนซื่อตรงซอยลาดพร้าว แปดสิบเจ็ด แต่ถ้าเราเลี้ยวขวามาทางนี้มันจะไปออกปากซอยประดิษฐ์มนูธรรมสิบ ซึ่งสามารถเข้าจากปากซอยประดิษฐ์มนูธรรมสิบได้เช่นกัน ระยะทางจะอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมตรถึงตัวบ้าน แล้วก็หากเราเลี้ยวซ้ายก่อนออกนะครับ เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ มันจะเชื่อมไปยังบริเวณด้านหลังห้าง อิมพีเรียลลาดพร้าว หรือห้างบิ๊กซีลาดพร้าวนะครับ ระยะทางจะอยู่เพียงแค่ หนึ่งจุดห้า กิโล ใช้เวลาเดินทาง ห้า นาทีเท่านั้นนะครับ พูดง่ายๆคือว่าบ้านหลังนี้เนี่ยอยู่ใกล้ห้าง อิมพีเรียลลาดพร้าวมากเลย จะสามารถวิ่งมาทางซอยลัดหรือออกถนนใหญ่ไปเลยก็ได้เหมือนกัน อันนี้ผมสาธิตขั้นตอนการเดินทางให้ดูนะครับ คุณสามารถขับตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลย พอมาถึงแยกนี้ให้เลี้ยวซ้าย แต่ถ้าตรงไปมันจะไปออกถนนเลียบทางด่วนคืน พอเลี้ยวซ้ายปั๊บมันก็จะมาเจอกับด้านหลังห้างบิ๊กซี ข้อดีคือหน้าห้างบิ๊กซีเนี่ยมันจะมีสถานีรถไฟ มันจะมีสถานีรถไฟฟ้าลาดพร้าว แปดสิบสาม อยู่ คุณสามารถ มาขึ้นสถานีตรงนี้ได้ ประการถัดมานะครับ หากคุณออกจากถนนประดิษฐ์มนูธรรม เลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วตรงมาแล้วมากลับรถตรงบริเวณนี้นะครับ มันก็จะมาทาง ทางด่วนได้มาขึ้นทางด่วนลาดพร้าว แล้วก็ห้างโฮมโปร ห้างโลตัส ห้างเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ได้ระยะทางอยู่ประมาณ สองถึงสาม กิโลนะครับ ใช้เวลาไม่เกิน สิบ นาที แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมาเจอจุดขึ้นทางด่วนก่อน จากตัวบ้านเราเนี่ยวิ่งมาขึ้นทางด่วนลาดพร้าวตรงนี้เนี่ยด่านเก็บเงินลาดพร้าวอ่าด้านขวานี้นะครับ ใช้เวลาเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้น ซึ่งด่านเก็บเงินลาดพร้าวตรงนี้เนี่ย มันสามารถไปยังสถานที่ต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็น สุขาภิบาลห้าสายไหมวัชรพลจตุโชติหทัยราษฎร์ลำลูกกา หรือจะวิ่งไปร่วมเชื่อมกับ ถนนวงแหวนรอบนอกฝั่งตะวันออกถนนกาญจนาภิเษก แล้วก็วิ่งไปจนถึงวังน้อยบางปะอินได้นะครับ ซึ่งเป็นเส้นทางที่คนส่วนใหญ่ใช้กับใช้กับย่านอีสานนะครับ แล้วแต่ถ้าเราไม่เข้าทางด่วนตะกี้เราตรงมามันก็จะมาเจอกับห้างโฮมโปรโลตัสเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ แล้วก็ห้างคิตตันพาร์คนะครับด้านซ้ายมือนี้นะครับ จะอยู่เรียงติดติดกันเลย ประการถัดมาถ้าหากออกจากซอยประดิษฐ์มนูธรรมสิบเลี้ยวซ้ายเข้าถนนเลียบทางด่วนแล้ววิ่งตรงไป คราวนี้ไม่ต้องกลับรถใต้สะพานให้วิ่งข้ามสะพานไปนะครับ พอลงจากสะพานปั๊บมันจะมาเจอกับทางด่วนประชาอุทิศตรงนี้นะครับ ใช้เวลาเดินทางเพียงแค่ไม่เกิน สิบ นาทีนะครับ ทางด่วนตรงนี้ก็จะวิ่งเข้าไปย่านในเมืองไปทางพวกดินแดงพระรามเก้าอนุสาวรีย์ชัย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นย่านในเมืองทั้งหมดเลยนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
หากต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือต้องการฝากขายบ้านที่ดิน ติดต่อได้ที่เบอร์ด้านบนนี้นะครับ และถ้าดูคลิปนี้แล้วถูกใจ ช่วยกันกดไลค์กดชอบเยอะๆนะครับ และหากใครยังไม่ได้กดติดตาม ก็ช่วยกันกดติดตามและกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดชมทรัพย์ใหม่ๆในคลิปถัดไปนะครับ